โอเคแล้วครับ แล้วก็เผื่อใครแบบว่าอยากรู้วิธีรี ID แบบว่าปัจจุบันเนี่ยมันรี ID ได้แบบไหนอะไรยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเล่นไปให้ถึงบทที่ 1-5 ครับ สังเกตต้องจบนะครับ เราดูจากตรงนี้ได้เดี๋ยว เราสามารถดูจากตรงนี้ได้ครับ บทที่ 1 เนี่ย ถ้าเราเล่นไปจนถึงบทที่ 1-5 ใช่ไหมเราเล่นจบมาบทที่ 1-6 เนี่ย เราจะสามารถรับของรางวัลได้ครับ เราจะสามารถรับของรางวัลได้จากตัวของอีเวนต์ตรงนี้นะครับอีเวนต์ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับกิจกรรมนะครับ แล้วก็รับกล่องจากน้องมิโมซ่าเห็นไหมเขาเขียนบอกว่าเคลียร์ด่านบทที่ 1 ตอนที่ 5 เราจะได้รับของมานะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยให้เราไปเปิดกล่องครับประมาณนี้นะ ไปเปิดกล่องแล้วก็เราจะได้ใบกาชาอีก 20 ใบ แล้วคราวนี้เนี่ยให้เราไปเปิดในส่วนตัวของแบบว่า กล่องจดหมายอีกรอบหนึ่งครับ กล่องจดหมายเนี่ยจะได้ใบกาชาอีก 10 ใบประมาณนั้นนะ กล่องจดหมายอยู่ข้างบนนะครับ นี่ตรงนี้ อยู่ข้างบนนี่ผมรีทีละ7จอเลยนะ ขนาดรี7จอแม่งยังเกลือนะครับ ก่อนรอโหลดและกันเผื่อใครแบบว่าหาร้านเติมเกมนะครับ อันนี้คือร้าน Maru Shop นะครับเนาะเป็นสปอนเซอร์ของผมเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครที่แบบว่าอยากเติมเกมราคาถูกเนี่ยสามารถเติมกับ Maru Shop ได้เลยนะครับเนาะร้านของเขาเนี่ยรับเติมทั้งRoblox นะครับเนาะ ROV Free Fire นะครับหรือว่า Black Clover เองก็ตามนะครับสามารถทัก add ไลน์ไปได้เลย หรือว่าสอบถามทางเพจ Facebook ก็ได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่าง description แล้วนะเผื่อใครอยากเข้าไปดูนะครับเนาะแล้วก็ทางร้านเนี่ยเปิดทำบริการเนี่ยประมาณ 3 ปีแล้วนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนปลอดภัยไม่ refund แน่นอนนะครับโอเคมา แล้วก็เผื่อใครนะครับหากลุ่ม Black Clover อยู่แล้วกันนะครับอันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยนบา AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาต่อนะครับเราไปรับใบกาชาอีก10ใบครับขายของหน่อยแล้วกันนะ พักนิดนึงนะครับมันโหลดพอดีโอเคมาเรามีใบกาชา40ใบไอ้30ใบใช่ไหมครับเราจะไปเปิดตู้นี้ครับ เราจะไปเปิดตู้ limited 30 ครั้งเลยนะครับซึ่งรอลุ้นเอาว่าจะได้ตัวของ ยามิได้ตัวของมาร์ทได้ตัวของโลตัสหรือเปล่าไอ้เชี่ย โอ้โห ผมลืมไปว่าผมกดข้ามแอนิเมชัน ได้ตัวของ มิโมซาแล้วก็อันนี้2ตัวครับแอสตาแล้วก็ตัวของลิสใช่ไหม อีกครั้งครับ เอ้ยสีทอง2อันไอ้เหี้ยตัวซ้ำโอ้ my god โอ้โหถ้ามันเป็นยามีนะผมเล่นไปแล้ว หรือไม่ก็แอสตาก็ได้ครับมิโมซาแอสตายามิโอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้อยากร้องเลยแล้วข้ามแอนิเมชันนี่คือแบบปรืดเดียวหายอ่ะ โอ้โหรอบสุดท้ายแม่งเกลือ หนักเลย หนักเลยอ่ะวิธี re-ID ครับง่ายๆต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครใช้ emu หรือว่าโทรศัพท์เนี่ยทางโทรศัพท์เนี่ยเราสามารถ re-ID ได้แบบง่ายๆนะครับนะแต่ว่าตอนนี้ผมใช้ emu ใช่ไหมซึ่งผมลองใช้ LD Player แล้ว LD Player เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงใช้บัญชีผู้เข้าผู้เยี่ยมชมแล้ว re-ID มันจะติดปัญหาถ้าสมมติผมตอนนี้ผมใช้ Nox Player นะครับ ผมใช้ Nox Player นะสังเกตผมใช้ Nox Player แล้วก็ให้เรากดไปที่ By Cover ข้างบนครับ แล้วก็กดไปที่ตั้งค่าตัวเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่บัญชีข้างล่างสุดแล้วก็เลื่อนลงมาครับมันจะมีลบบัญชีผู้เยี่ยมชม ขอย้ำนะครับว่าเราต้องล็อกอินแบบ Guest ID หรือว่าบัญชีผู้เยี่ยมชมนะครับแล้วก็ถ้าใครใช้ emu LD เนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ไม่สามารถลบได้แต่ว่าใช้ Nox เนี่ยเดี๋ยวมาลองดูนะ อันนี้คือใช้ Nox นะครับแล้วก็เนี่ยบัญชีนี้ถูกลบแล้วอ่ะกดตกลงครับ ลองดูเป็นอันเดียวก่อนนะลองดูเป็นอันเดียวก่อนครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือวิธี re-ID ง่ายๆเลยนะครับก็คือเราเล่นด่าน 1-5 จนจบนะครับแล้วก็มาเปิดกาชา 30 ครั้งแล้วก็มา re-ID นะครับแต่กดเยี่ยมชมใหม่เหมือนเดิม คุณต้องการการเริ่มศึกหรือไม่เริ่มเกมเอ้ยชิบหายไอ้เหี้ยมันต้องกดข้าม what the fuck ผมไม่เล่นเนื้อเรื่อง holy shit sorry sorry เราต้องกดข้ามเนื้อเรื่องครับ what เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราต้องกดข้ามเนื้อเรื่องอะโถเอ้ยชีวิต เราต้องกดข้ามเนื้อเรื่องครับเราต้องกดข้ามเนื้อเรื่อง <laughs> อย่างลั่นเลย <laughs> sorry sorry ต้องกดข้ามเนื้อเรื่องแม่งเอ้ยชีวิต โลตัสอัพ skill อะไร skill ultimate แล้วก็ skill โจมตีธรรมดาครับ นี่เราต้องกดข้ามครับกดข้าม แล้วเราก็สามารถเริ่มใหม่ได้เลย นะเห็นไหมเริ่มใหม่ได้เลยครับง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครใช้ emu นะครับมาใช้Nox Player นะครับเนาะเพราะว่า LD เนี่ยผมเล่นแล้วทำไม่ได้มันต้องใช้ Nox นะครับแล้วก็มือถือเนี่ยทำได้เห็นไหมเนี่ยเริ่มต้นใหม่เลย ง่ายครับใช้ Nox เนี่ยง่ายแล้วก็ปัจจุบันผมเปิดประมาณ7จอเปิดประมาณ9จอแล้วมันแบบ stream ไปด้วยแล้วมัน lag นะครับอันนี้คือกำลัง stream อยู่ด้วยนะ นี่ครับเห็นไหมเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ย เนี่ยเริ่มใหม่หมดเลยครับเห็นไหมเนี่ย re ID ง่ายๆครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปรีอีกประมาณ6หน้าจอก่อนนะครับ เนี่ยรีใหม่หมดเลยครับนี่ทีเดียวปุ๊บกดลบปุ๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่นพร้อมหน้าจอนี้นะครับผมขยายใหญ่ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะโอเคกดปุ๊บ อ้าวค้างเวน โอเคประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เผื่อใครไม่รู้ก็สาธิตให้ดูแล้วนะครับแล้วก็การตั้งค่าแบบว่าหลายๆอย่างแบบการตั้งค่าหน้าจอหรือว่าการตั้งค่าหลายๆอันแบบเนี้ยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปทำอีกทีนึงแล้วกันนะครับ โอเคกดบัญชีผู้เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็เราต้องกดข้ามเนื้อเรื่องนะขอย้ำอย่าไปกดเริ่มนะกดข้ามนะครับมันจะเป็นการเริ่มเนื้อเรื่อง <laughs> กดข้ามไปเลยนะครับโอเคประมาณนี้เลยกันนะครับนี่เห็นไหมเราก็จะสามารถรี ID ได้ใหม่แบบเอี่ยมอ่องแบบรัวๆรี7หน้าจอมันๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็เกลืออยู่ดีนะครับสุดท้ายแม่งก็เกลืออยู่ดี อย่างแบบอย่างเซ็งอ่ะตอนนี้แบบโอ้โหเฮียแบบเปิดแล้ว เช็ดเคนะครับเปิดแล้วแบบแม่งมาแบบเฮ้ย กดรอนะครับกดรอ เปิดหลายหน้าจอก็หลอนแบบนี้ครับคอมอ่ะตอนนี้ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับน็อกใช้เวอร์ชั่นไหนครับมันจะมีเวอร์ชันที่เขาแนะนำเป็น7 64 บิตแล้วก็9 64 บิตแต่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน12 นะ Android 12 64 บิตผมลองใช้ตัวใหม่ดูนะครับลองใช้ตัวใหม่ดู เพราะว่ามันใน LD มันไม่มีไงก็เลยลองใช้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหมสามารถเนี่ยแป๊บเดียวครับรีเสร็จแล้ว ถ้าเปิดประมาณ4บัญชีน่าจะเร็วกว่านี้อันนี้คือแบบอยากเปิดหลายๆอันประมาณ7จอมันก็แบบพอเล่นได้นะครับ เห็นไหม กดปุ๊บข้ามมานะครับแล้วก็เป็นเจอแอสตาเหมือนกันหมดแล้วก็เดินพร้อมกัน ประมาณนี้ ยาวๆไปครับรี ID ทั้งวันน่ะ จนกว่าจะ5 โมงเย็นจนกว่าเกมจะปิดปรับปรุงครับยาวๆไปมันต้องได้แหละไอ้เหี้ยมันต้องได้แหละ <laughs> มันต้องได้มาบ้างแหละนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าใช้น็อกอ่ะจะเร็วกว่า LD จากการที่ผมรีมาเมื่อกี้ประมาณ9จอแล้วก็ลดเหลือ7จออย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าน็อกก็ยังเร็วกว่า LD อันนี้คือรีวิวแบบว่าจากการลองมา50 ID จากการเล่น LD Player นะ พอมาเล่นน็อกอ่ะผมเปิด9จอเปิด7จอเฮ้ยเชี่ยทำไมมันเร็วกว่า LD วะประมาณนี้เผื่อใครหา อีมูลื่นๆเนี่ยผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นน็อก Player น่าจะลื่นที่สุดแล้วคิดว่านะแล้วก็ไม่มีปัญหาในการรี ID ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะเผื่อใครแบบว่าโอเคอยากรี ID นะครับ